เอาก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขีสุขคน วันนี้นะครับมาในการตั้งกล้องแปลกใหม่วันนี้นะครับ มาอยู่กันที่แอปโอมินะครับเขาไม่ได้ให้สปอนเซอร์เลยนะแต่วันนี้จะมีอะไรมาปั่นนะครับผมก็คือเขาได้อยู่ในหน้าโอมี่นะครับผม ก็คือวันเนี้ยผมจะแกล้งทำแบบว่าให้แฟนผมแกล้งคุยแล้วผมจะบอกเฮ้ยมายุ่งเหี้ยอะไรกับแฟนกูวะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มารอดูว่าจะฮาหรือจะสนุกแค่ไหนนะ ขากดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับไปดูเลยใครชอบแบบนี้ก็เม้นมาได้นะอยากให้ทำอีกนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ stream อยู่ไหมเนี่ย
อ่าใช่
ออกช่องดังปะเนี่ย
อ่ะอันนี้เรียนอยู่เหรอ
เล่นอยู่ครับ
อ๋อ อ่ะแล้วทำอะไรอยู่
อันนี้พี่ stream ไหมเนี่ย
ยังไม่ stream ตอนนี้ยังไม่ขึ้น stream
ว่าผมเห็นหลายหลายรายแล้ว
ใช่เหรอ เห็นจากไหน
ไม่ชอบพูดอย่างเงี้ยแต่จริงๆก็ขึ้นอ่ะ
หรอ
แล้วพี่ stream อะไรเนี่ยพี่ stream เกมอะไรครับ
ก็หลายเกมอยู่ แล้วเราได้ stream ไหมเราได้เล่นไหม
ดู ไม่ผมไม่เล่นเกมเลยพี่เกมไม่เป็นอ่ะ
หรอ
คำว่ารักฉันพูดมาตลอดเลย
ใช่แล้วพี่ stream เกมอะไรนะ
ก็ หลายเกมอ่ะเดี๋ยวนะมี
พับ พับจี
เออประมาณนั้นอ่ะ
อ๋อผมรู้แล้วพี่ stream Free Fire ผมเคยเห็นพี่อยู่
ใช่เหรอ เห็นเห็นจาก
ใช่
Free Fire เหรอ
ใช่ครับ
ใช่เหรอใช่พี่หรือเปล่า
ใช่ผมเห็นพี่เล่น FiveM นั่งเล่น FiveM อยู่ เอ้ยไม่ใช่เล่น Free Fire อยู่
หรอ เอาแล้วเราได้เล่นไหมได้ stream เปล่า
ผมไม่ได้ stream ครับ
อ๋อ
ใช่
แล้วเห็นแต่พี่เล่นเล่นแต่ FiveM อะนะมี
ไม่ใช่ไม่ Free Fire Free Fire พี่ผมเห็นพี่เล่น
ช่องทางอื่นไหม
Free Fire ครับ
อ๋อ Free Fire
ใช่ครับ
อ๋อ
เฮ้ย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 
อ๋อ
มึงใครให้มึงคุยกับแฟนกูครับ
เอ้า
ขอโทษครับพี่
เฮ้ยเฮ้ยมึงอะไรของมึงครับเฮียเฮ้ยเฮ้ยมึงทะลึ่งเหรอ
พี่ครับผมขอโทษพี่ผมยอมรับพี่
มึงแอบจีบแฟนกูเหรอเฮ้ย
ไม้
ไอ้เฮียนี่เดี๋ยวมึงเรียนอยู่ไหนครับมึงเรียนอยู่ไหนมึงเรียนอยู่ไหนครับ
ผมไม่ได้ยุ่งครับ ผมอยู่โคราชครับพี่ผมขอโทษครับพี่
มึงอยู่โรงเรียนอะไรครับโคราชครับกูอยู่โคราชครับ
โคราชเหรอ
ผมขอโทษครับพี่ผมยอมแล้วพี่
อย่าให้กูรู้นะอย่าให้กูรู้นะ
อะไรเนี่ย ครับครับผมยอมแล้วพี่
มึงอย่าให้กูรู้นะไหนมึงยิ้มดิยิ้มดิ โอ้ฟันโคตรเหลืองไอ้เหี้ย
ผมขอโทษครับพี่
เออมึงอย่าให้กูเห็นนะมึงคุยกับแฟนกูอีกไอ้สันดาน
เอ้ยครับครับผมขอโทษครับ
เออไปกดเปลี่ยนไอ้นี่คุยดีๆ
ครับเฮียโมก
จนมาเห็นกับตาจนพาใจมาเจ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
คือกล้องพี่เท่จังอะ
เท่ยังไงอะ <laughs> ไฟหรือเปล่าใช่ไหม
ไม่รู้อะ สงสัย
ทำอะไรอยู่คะ
นั่งเล่นอันนี้เหรอพี่
อ๋อเล่นเกมเหรอ
ไม่ใช่ เล่นแอปนี้แหละ
อ๋อคิดว่าเล่นเกมด้วย
ผมไม่เล่นเกมไง
อ๋อ อันนี้อายุเท่าไหร่อ่ะ
18ครับ
โอ้18อยู่เลยเหรอ
ใช่โอ้18อยู่เลยเหรอคือหน้าแก่ไหมพี่
มาเอาเอาไม่ใช่ <laughs> มีแฟนยังนี่มีแฟนยัง
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่คิดจะมีเหรอ
ไม่มีใครเอาไงพี่ไม่ใช่ไม่คิดจะมี
อ๋อเหรอเรียนอยู่ไหมเรียนอยู่ที่ไหนตอนนี้
เรียนอยู่เรียนอยู่พูดได้เหรอพี่
อ่าเรียนไม่เรียนอยู่จังหวัดอะไร
อยู่ชลบุรีครับ
อ๋ออยู่ชลบุรี
ใช่ใช่ใช่
ชลบุรีทะเลเยอะนะเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ไปเที่ยวทะเลไหมอยู่ชลบุรี
ไปจนเบื่อพี่
เหรอ เราชื่ออะไร
ชื่อนิวเคลียร์
นิวเคลียร์ด้วย
ใช่ใช่ใช่
แล้วทำอะไรอยู่อันนี้
อ่ะอันนี้พี่ถามไปแล้วเมื่อกี้
ใช่
ไม่ถ้าตอนเนี้ยเล่นอันนี้อยู่แต่ก่อนหน้าเนี้ยนั่งแกะเพลงอยู่
อ๋อเป็นเล่นดนตรีเหรอ
ใช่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 
โอ้เล่นดนตรีด้วยได้ประกวดไหมอ่ะ
ก็ถ้ามีประกวดก็ลงนะแต่ว่าแบบไม่ค่อยได้ประกวดอ่ะ
อ๋อไม่ค่อยได้ประกวดเออเก่งนะ
ส่วนใหญ่
เล่นเล่นอะไรเป็นอ่ะกีตาร์เหรอเห็นไหมเห็นมีกีตาร์
ส่วนใหญ่ ใช่เล่น เล่นกีตาร์เล่นเบส ใช่กีตาร์กับเบส
เล่นเล่นให้ดูหน่อยได้ไหม
แล้วก็ร้องได้นิดนึง จะดีอ่ะพี่
เออจักนิดมา
เนี่ยนะเล่นอะไรดีวะ ต้องร้องด้วยไหม
เอาร้องร้องได้ก็ร้อง ร้องได้ก็ร้องด้วย
เพียงหนึ่งวันแค่ขอกลับไป ไม่เอาไม่ทำ
เอา
ร้ายใคร
เฮ้ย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 
เอา อ๋อพอแล้วอยู่
แล้ว
เฮ้ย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 
ไอ้
มึง
โจ๊กเกอร์
เดี๋ยวมึงไอ้เหี้ยมึงจีบแฟนคนอื่นอย่างงี้มึงรู้ป่ะเนี่ยโดนอะไรมาเล่นกีตาร์มาแอคสาวเพื่ออะไรแว่นฮะ
ไม่ใช่พี่เขาบอกให้ผมเล่น
ใครบอกให้มึงเล่น
อันนี้พี่คอนเทนต์ไหมเนี่ย
คอนเทนต์อะไรครับมึงพูดกูถามมึงพูดมึงเล่นกีตาร์ให้แฟนกูฟังทำไมมึงพูดมึงแก้ตัวพูดไม่ดีกูตามหามึงนะ
เอาผมไอ้นี่ผมเล่นไอ้นี่ไง
แล้วเมื่อกี้มึงร้องเพลงอะไร
เพียงสิ่งเดียวไง
ไหนร้องให้ฟังทีนึง
แน่หลอกให้ร้องอีกแล้ว
เอาไหนมึงลองร้องให้ฟัง
โอ้ยพี่เล่นงี้
เอา
เล่นไงวะ
ร้องด้วย
เพี
พอ
ยงหนึ่งเพี
พอ
ยงหนึ่งวัน
เท่านี้แหละ
อยากขอกลับไป
แสดงว่ามึงมันกูบอกให้พอไง
ไม่เอา
โอ้ยกูก็ไม่เอามึงกูบอกให้มึงพอ
ไม่ทำร้ายใจ อีกแล้วฮะ
กูบอกให้มึงพออันนี้ไม่มีอะไรกับแฟน
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ไม่มีอะไรกับแฟนกูใช่ไหม
โอ้โหผมจะมีได้ไงพี่ไม่มีใครเอาผมหรอก
เอ้ยเองมันหล่อแค่นั้นแหละขอบใจมากนะเว้ยเฮ้ย
โอ้โห
เออไปหาช่องให้เจอไม่รู้หรอกช่องอะไรแค่นั้นเอง
ครับพี่ขอบคุณครับ คือกูคิดแล้วแม่ง
<laughs> ไปเจอกันนังรัก
เฮ้ยเคยเจอกันพี่เจอกัน
ฮัลโหล
ฮัลโหลได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับ
ค่ะ
ขอสายใครครับ
อะไรนะคะ
ขอสายใครครับ
ไม่ขอสายใครค่ะ <laughs> อันนี้ทำอะไรอยู่คะ
เอ้า ก็พี่โทรหาผมอะ
ไม่ใช่โทร ผมเล่นแอปไม่ใช่เหรอวะ
เอ้า ใช่เหรอวะ แล้วทำไมโทรศัพท์กูดังวะเมื่อกี้เนี่ยเพื่อน
ฮัลโหลอะ สวัสดีค่ะ
ใช่ครับ
อันนี้ทำอะไรอยู่อะคะ
นั่งเล่นครับ
อ๋อนั่งเล่น
อันนี้นั่ง stream เกมใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ยังไม่ขึ้นค่ะยังไม่ขึ้น stream
เล่นเกมอะไรอ่ะพี่เล่นเกมอะไร
อุ๊ย
พี่ฟังผมก่อนดิพี่ฟังผมก่อนดิพี่
อะไรนะ
พี่เล่นเกมอะไรอ่ะ
ก็หลายเกมนะ
เล่น ROV ปะ
เล่นเล่นเล่นอยู่แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นอะ เล่นด้วยกันไหมอะคะ
แล้ว เล่นดิพี่เล่นเวลาพี่เล่นผมก็เล่นอ่ะ
เล่นนะแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้
อ่ะตอนไหนก็ได้
อ่ะอันนี้ทำอะไรกันอยู่คะ
เปล่านั่งเล่นอยู่ครับ
นั่งดื่มเหรอคะ
นั่งชิวๆครับ
นั่งชิล มีแฟนยังอะคะ
พี่อายุเท่าไหร่แล้ว พี่อายุเท่าไหร่ละ
อายุ26ค่ะ
ใกล้เคียงเลย ผม27
อันนี้ทำงานแล้วเหรอคะ
ไม่ได้ทำครับเลิกงานเลยครับ
อ๋อ โอเค
ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อแนนค่ะ
โอ้ชื่อน่ารักด้วย
น่ารักจริงไหม
ใช่มีแฟนยัง
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 ผมไปแล้วเดี๋ยวผมโดนเตะผมไปแล้วผมไปแล้วพี่
เฮ้ย มึงชมคนแฟนคนอื่นน่ารักอยากมีปัญหาเหรอวะ โอเคครับทุกคน ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับใครชอบคลิปแบบนี้อาหารนะครับขอโทษนะครับถ้าล่วงเกินใครไปเอาแค่ความฮาความตลกความลืมๆให้เฉย อย่าลืมนะครับใครชอบคลิปแบบนี้อยากให้ทำอีกบอกได้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะอย่าลืมนะครับถ้าล่วงเกินใครไปขออภัยด้วยนะครับฮ่า